สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องชอบชิมชม YouTube ค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำนี่เลยค่ะ Avocado ปั่นนมสดนะคะ พอดีช่วงนี้ที่เชียงใหม่นะคะ Avocado กำลังเยอะเลยนะคะ เป็น Avocado นะคะที่เก็บไว้ในตู้เย็นนะ เดี๋ยวมาลองทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราลองมาดูข้างในกันก่อนนะคะว่า Avocado ข้างในลูกนี้จะเป็นยังไงบ้าง สภาพใช้ได้ไหมนะคะ โอเคค่ะ ข้างในสวยนะคะ สภาพใช้ได้ไม่มีเน่าไม่มีเสียนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราเตรียมแก้วชงไว้นะ เราจะบีบนมสูตรลงไป 50 ml นะคะ ต่อด้วยนมสดนะ นมโค 100% นะคะ เติมลงไปให้ได้ 200 นะ น้ำตาลนะคะ 1 ช้อนโต๊ะพูนนะ ให้ได้ผลรวมทั้งหมดในแก้วนี้ 200 ml นะคะ จากนั้นเราก็คนนะคะ พอให้น้ำตาลละลายนะ ส่วนวิธีการทำนมสูตรนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในคลิปวิดีโอท้ายๆเลยนะคะ มี 3 คลิปนะคะ วิธีการทำนมสูตรนะคะ แล้วก็วิธีการเก็บรักษาวิธีการแบ่งใช้นะคะ เราจะบอกรายละเอียดหมดเลยนะคะ ลองไปไล่ๆดูนะคะ ในคลิปท้ายๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราเตรียมน้ำแข็งนะคะ เราใช้แก้วเสิร์ฟ 16 ออนนะ Avocado นะคะ Avocado เราใช้ครึ่งลูกนะคะ อันนี้เป็นลูกใหญ่นะ ใครจะใช้มีดเฉาะก็ได้ ไม่ใช้มีดเฉาะก็ได้นะคะ เราก็จัดการนะคะ แคะนะคะ Avocado ลงไปเลยนะ วิธีการสังเกต Avocado นะคะว่าสุกหรือเปล่านะคะ ก็ใช้มือกดเอานะคะ ด้านนอก ถ้ามันนุ่มก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะ เรียบร้อยนะ เราใช้แค่ครึ่งลูกนะคะ นมที่เราผสมไว้นะ เทลงไปเลย จากนั้นเดี๋ยวเรานำไปปั่นกันค่ะ เราก็ปั่นกันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ความละเอียดนั้นตามใจชอบเลยนะ อันนี้เนื้อที่ปั่นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วชงกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ Avocado นมสด หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะหน้าตา Avocado ของเรานะ มาดูกันใกล้ๆกันค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่านะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ ครีมมี่มากเลยค่ะ คือมันจะมีรสชาติของ Avocado แบบเต็มๆเลยนะ มันๆอยู่ในปากไม่หวานมากนะคะ ถึงแม้ว่าใส่น้ำตาลแค่1ช้อนนะ ไม่หวานมากเลยนะคะ เรียกว่าหวานน้อยมากนะคะ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ สูตรนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ช่องชอบชิมชมของเราด้วยนะ ไว้มีเมนูอะไรใหม่ๆนะคะ ที่อยากมาลองชวนทำให้ทานกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ